สวัสดีครับ ผมโบชาตรีคำรักษาครับ เป็นกรรมการผู้จัดการ เจ็ดสองสี่ Market จำกัดครับ
ครับผม สวัสดีครับ ผมตีสุรภูมิเก้าสัมพันธ์เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัท Wecanfix จำกัดครับผม
ครับวันนี้เราสองคนก็มาอยู่ที่โดนใจสตูดิโอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำบริษัท
ครับ
เจ็ดสองสี่ นะครับ ให้เรามีความรู้จักกับบริษัท เจ็ดสองสี่ มากขึ้นนะครับก่อนจะมารู้จักกับ
ผม
เจ็ดสองสี่ นะครับ ผมอยากให้พี่ตีเนี่ยแนะนำบริษัท Wecanfix เนี่ยให้เรารู้จักมากขึ้นหน่อยครับ
ยินดีเลยครับผมก็ก่อนอื่นนะครับ บริษัท Wecanfix จำกัดเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของการค้นหาข้อมูลอู่ซ่อมสีและตัวถังทั่วประเทศ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินจาก Wecanfix ซึ่งจะมาช่วยตอบโจทย์ของ เจ็ดสองสี่ เพราะว่าการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยมีทั้งรถยกรถลาก
อืม ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุ
อืมครับ
หรือว่ารถเสียกลางทางนะครับ
ครับ
แล้วก็มีบริการส่งช่างซ่อมไปช่วยเหลือฉุกเฉินกรณียางแตกแบตหมด
อืม
น้ำมันหมดอ่าเราก็ช่วยดูแล
อ่า โอเค ต้องบอกว่า เจ็ดสองสี่ เนี่ย ตอนเนี้ยเราดูแลลูกค้าอยู่ประมาณ หนึ่งล้านคนครับพี่ตี
อือฮึ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการขายประกันโควิดเนี่ยไปอยู่ประมาณเป็นหลักล้านกรมธรรม์ปีหกสิบสาม
ครับผม
เนี่ยเราขายได้อยู่ประมาณ สี่แสนกรมธรรม์ครับพี่ตีครับส่วนพอมาปี
สี่แสน ครับ
หกสิบสี่ เนี่ยต้องบอกว่าเราขายได้อยู่ประมาณ แปดแสนกรมธรรม์
แปดแสนเติบโตขึ้น
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าตัว
ใช่ มันเป็นความภูมิใจมากนะครับ ที่เราได้เป็นส่วนแบ่ง
ครับ
นะครับแล้วว่าเป็นการลดความเสี่ยงของคนไทยทั้งประเทศ
อ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาพี่ตีเนี่ยไปดูพนักงานของเรา
ครับผม
นะครับ ว่าความเป็นอยู่ของพนักงานเราเป็นยังไงนะครับทำงานดูแลลูกค้าเป็นอย่างไร
ครับ ครับผมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ครับไปดูกันเลยครับก็แผนกจากฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นฝั่งรับประกันนะครับพี่ตีก็มีหน้าที่ในการออกกรมธรรม์กับการจัดส่งกรมธรรม์
ครับผม ครับผม
นะครับ ส่วนแผนกขวามือเนี่ยที่เรามองไปเห็นหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นเซลล์ทีมเซลล์นะครับอ่าแล้วถัดมาเนี่ยเราก็จะเห็นทีม
ครับ
call center ใหญ่ๆเนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ คนเนี่ย
ครับ
ทีมเนี่ยผมเรียกเขาว่าทีม Telefriend Telefriend คือการให้บริการช่วยเหลือลูกค้าในมุมที่ว่าลูกค้าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่บนเว็บ เจ็ดสองสี่ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในดีไหมพี่ตี
เชิญเลยครับพี่ไป
ครับเป็นไงบ้างครับพี่ตีกับออฟฟิศและทีมงานของ เจ็ดสองสี่
โอ้โหพี่ต้องบอกเลยครับมันสุดยอดเช่นนี้ให้บริการและความรู้ของพนักงานทุกท่านเนี่ยมีเต็มแน่ๆอย่างเงี้ยผมเป็นลูกค้าเนี่ยอุ่นใจแน่ๆพี่
อ่าแต่สำหรับ เจ็ดสองสี่ เราอะพี่
ครับ
ก็ยังไม่หยุดคิดพัฒนาบริการต่างๆให้กับลูกค้าของเรานะครับโดยวันนี้ผมก็อยากให้พี่ตีเนี่ยมาแนะนำบริการจากทาง
ครับ
Wecanfix ที่เตรียมพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้าประกันรถยนต์ของ เจ็ดสองสี่ อะครับ
ครับผมนั่นครับตอนนี้เนี่ยทาง Wecanfix เราเนี่ยได้จัดเตรียมบริการที่มีชื่อว่า Premium Roadside Assistance ซึ่งเป็นบริการที่ครอบคลุมสำหรับลูกค้าของ
อืม
เจ็ดสองสี่ ที่ซื้อประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ร่วมรายการกับ เจ็ดสองสี่ อย่างเต็มๆเลยพี่
ผมนี่ชักอยากจะรู้แล้วครับว่าบริการไอ้ Premium Roadside Assistance เนี่ย มันมีอะไรบ้างครับพี่ตี
โหได้เลยพี่นะครับ โดยที่ไอตัว Premium Roadside Assistance เนี่ยมีรายละเอียดนั่นก็คือว่าการให้บริการ คำปรึกษาทางด้านของเทคนิคเนี่ยตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่จำกัดจำนวนครั้ง ข้อที่ สอง นั่นก็คือบริการช่างซ่อมฉุกเฉินในกรณีของการพ่วงแบตเตอรี่
อืม
เปลี่ยนยางตรงนี้เนี่ยก็อย่างละหนึ่งครั้งต่อปี
ครับ
ถัดไปเนี่ยนั่นก็คือการยกรถ
ครับ
ลากรถเนี่ยรถยกของเราเนี่ยก็จะยกรถจากสถานที่เกิดเหตุหรือว่าสถานที่ที่รถเนี่ยวิ่งต่อไปไม่ได้ไปอู่ที่ใกล้ที่สุดหรือไปศูนย์ที่ใกล้ที่สุดเพื่อ
ครับ อืม
ทำการตรวจสอบก่อน แล้วถ้าเผื่อว่าทางศูนย์แจ้งมาว่ามีการซ่อมมากกว่า สาม วัน เรายินดีที่จะนำรถท่านเนี่ยกลับไปที่ภูมิลำเนาหรือว่าไปสถานที่ที่ทางเจ้าของรถต้องการไม่จำกัดระยะทางหนึ่งครั้งต่อปี
อืม อืม
ข้อถัดไปเนี่ยนั่นก็คือการให้บริการฉุกเฉินทางด้านกรณีของรถวิ่งไปไม่ได้เพราะน้ำมันหมด เราก็มีหน่วยซิลของเรา
อืม
นะครับ วิ่งไปบริการหาน้ำมันมาให้แต่อันนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าลูกค้าเป็นคนจ่ายค่าน้ำมันนะครับ เรามีบริการที่จะไปหาน้ำมันมาเติมให้ สุดท้ายเลยเนี่ยนั่นก็คือการหารถใช้ระหว่างซ่อมจากเฮิร์ส
ครับ
มาให้ใช้ในกรณีของถ้าเผื่อเกิดตรงนี้เนี่ยอุบัติเหตุลูกค้าเป็นฝ่ายถูก
ครับ
เจ็ดวันใช้ฟรี แต่ถ้าลูกค้าเป็นฝ่ายผิด
ครับ
สามวันใช้ฟรี
พี่ตีผมสบายใจแล้ว
ครับ
ดีใจกับลูกค้าของเราจริงๆ ที่ได้รับบริการที่สุดยอดจาก Wecanfix
โอ้โหยังไม่ใช่เท่านี้นะครับพี่โบ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปพบกับ partner ของเราในเรื่องของรถใช้ระหว่างซ่อมนั่นก็คือ Hertz Thailand พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมไปกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าตึกโครนอสนะครับ ซึ่งเป็นที่ตั้งของ Hertz Thailand ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพบกับผู้บริหารของ
ครับผม
Hertz Thailand นะครับ
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญครับ
ตามมาเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้บริหารของ Hertz Thailand แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการสวัสดีคร
สวัสดีครัับผม
บ สวัสดีครับ ก็ผมอยากให้ทุกท่านแนะนำตัวก่อน
ผมรัฐวุฒิพนิชชีวะนะครับ หรือว่าวิลลี่ก็ได้นะครับ เป็น เอ่อ ซี อี โอ บริษัท Paragon Car Rental ครับ
ผมศิริวัฒน์ไหลสืบศักดิ์นะครับ หรือเอกนะครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Paragon Car Rental นะครับ
ครับผมภูมินทร์ลีตระกูลนะครับเป็น ซี เอ็ม โอ ของบริษัทพารากอนนะครับหรือเรียกชื่อเล่นว่าภูก็ได้ครับผม
อ่าฮะ
ผมก็อยากจะทราบ ความเป็นมานะครับ แล้วก็บริการของทาง Hertz Thailand ครับ เป็นยังไงครับคุณวิลลี่
ครับ
ครับผม
Hertz เป็นบริษัทเอ่อรถเช่าเอ่อระดับโลกนะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อซึ่งตัวตัวเราเองบริษัท Paragon Car Rental เป็นผู้ให้บริการในประเทศไทย เรามีอยู่ สิบเจ็ด สาขา
สิบเจ็ดสาขาในกรุงเทพเนี่ยมีกี่สาขาครับ
กรุงเทพมีอยู่ สาม สาขาครับครับรวมสาขานี้ด้วยครับ
สามสาขานั่นก็คือที่นี่
ใช่ใช่
อ่าฮะแล้วก็สนามบินทั้งสองแห่ง
ใช่ครับ
อ่าเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยในบริการที่เมื่อกี้ทางพี่โบถามถึง
ครับ
มีหลักๆอยู่สอง สองประเภทนะครับ
สองประเภทครับ
ครับ
Short Term กับ Long Term ครับ ส่วน Short Term นะครับ จะเริ่มตั้งแต่การ การเช่าเป็นรายชั่วโมง
ครับ
รายวัน รายอาทิตย์
ครับผม
แล้วก็รายเดือนครับ
อ่าฮะ
ตัวแบ่งก็คือถ้าเกิน สาม เดือนเนี่ยจะไปไปส่วน long term นะครับหรือว่าราย
อ๋
อ๋อ
ปีฮะ
อ
ความร่วมมือระหว่าง เจ็ดสองสี่ กับ Hertz เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ธุรกิจเราเนี่ยวันนี้เราคงคุยเป็นธุรกิจเช่าสั้น
ครับ
นะครับในธุรกิจเช่าสั้นเนี่ยเมื่อกี้ทางนี้ก็ได้บอกไปแล้วเรามีทั้งธุรกิจในสนามบินนะครับแต่ธุรกิจอีกอันหนึ่งเลยที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวรถทดแทนระหว่างซ่อม
อ่าฮะ ครับ
อ่า
นะครับซึ่งธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่หลังๆเนี่ยจะเริ่มมีแนวโน้มที่ลูกค้าจะใช้มากขึ้น
ผม ครับ
ร่วมกันในฝั่งของเจ็ดสองสี่เองเนี่ยที่มีในเรื่องของความชำนาญอยู่แล้วในเรื่องของในเรื่องการรับงานรับแจ้งซ่อมอุบัติเหตุนะครับ
อ่าครับครับ
ครับ
ในเรื่องของการนำรถเข้าซ่อมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่าสองบริษัทเนี่ยเอาสิ่งที่เป็นจุดเด่นของสองบริษัทและความเป็นมืออาชีพเนี่ยเข้ามารวมกันเนี่ยคิดว่าจะเป็นในเรื่องของประโยชน์ที่ดีนะครับที่ลูกค้าเองเนี่ยจะได้ใช้บริการรถระหว่างซ่อม
ครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการซ่อมรถที่ค่อนข้างมีคุณภาพ
อืม
อืม
อ่าฮะ
ผมก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับแผนการบริการในอนาคตของทาง Hertz Thailand เป็นอย่างไรบ้างครับ
บริษัทเราเองอยู่ในช่วงของ การทำ Digital Transformation
ครับ
นะฮะในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน แต่สิ่งที่ทำสำเร็จไปแล้วนะฮะแล้วก็มีการใช้งานแล้วการใช้แอปพลิเคชันของ Hertz Thailand
ครับผม
แน่
นะครับ
อ่าฮะ
สะดวกสบายรวดเร็ว รับรองว่าไม่ถึง หนึ่ง นาทีพี่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จ
อ่าฮะ
ว้าวว้าว
ครับผม
อ่าฮะ
อันนี้คงเป็น
เยี่ยมเลยครับ
benefit ที่รวมไปถึงกับลูกค้าของ เจ็ดสองสี่ ที่ซื้อกรมธรรม์นะฮะ
ครับ ครับผม
อืม
เราก็คงให้ ในส่วนของ partner เป็น rate พิเศษ นะครับ
อีกอันหนึ่งครับที่ที่ผมเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยกระแสของรถ อี วี
ครับ
ทาง Hertz ก็มีโครงการนี้อยู่เหมือนกันเนี่ยอยากจะ อยากได้ยินจากปากว่าวางแผนในเรื่องตรงนี้ยังไงบ้าง
เดี๋ยวคงได้เห็นในตัว วี ที อาร์ ร่วมด้วยว่าเรามีรถ อี วี ที่ให้บริการแล้วในขณะนี้นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณวิลลี่เนี่ยได้ได้เรียนไปตอนต้นแล้วนะครับว่าเรามีประเภทบริการประเภททั้งเช่าสั้น แล้วก็เช่ายาวในสั่ง long term
ครับผม
ครับครับ
ในความเป็นจริงแล้ว fleet อี วี เนี่ยในเรื่องของ long term เนี่ยทางพี่เอกเนี่ยจัดสรรให้ลูกค้าไปก่อนหน้านี้หลายคันละ แต่ณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะเริ่มเปิดตัวในส่วนของ Product Short Term เราก็ต้องเรียกว่าเป็น
อี วี
บี อี วี เลยแหละ
ครับผม
นะฮะก็คือเป็นรถ อี วี ที่ใช้แบตเตอรี่ในระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาถึงช่วงที่ผมอยากจะดูที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือการรีวิวรถคุณภาพจากทาง Hertz นะครับที่จะนำส่งมอบให้กับลูกค้าเจ็ดสองสี่ในกรณีมีรถใช้ระหว่างซ่อมนะครับ
ครับโอเคได้ครับยินดีครับผมขอเป็นตัวแทนทุกท่านนะครับพาไปชมรถเองนะครับเชิญครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมเชิญเลย
ครับ
ไปเลยครับคุณเอกครับ
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับในเบื้องต้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวในเรื่องของตัวรถยนต์ที่ให้บริการของ
ครับ
Hertz นะครับ
ครับผม
ซึ่งในเบื้องต้นก่อนที่จะไปตัวรถยนต์เนี่ยก็จะขอพูดในเรื่องของตัวพนักงานที่ให้บริการ
ครับ
นะครับแล้วก็การเตรียมความพร้อมก่อนส่งมอบทุกครั้ง
อ่าฮะ
อ่า
นะครับตัวในฝั่งของพนักงานนะครับพนักงานของ Hertz เนี่ยทุกท่านเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วอย่างน้อยสองเข็มทุกท่าน
สองเข็มแน่นอน
นะครับก็จากหลังจากนั้นเนี่ยตัวรถยนต์ก่อนส่งมอบทั้งตอนที่รับคืนไปจากลูกค้าและส่งมอบเนี่ย
ครับครับ
เรามีการในเรื่องของการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์การฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้ง
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยพอหลังจากที่อย่างที่รู้กันว่าพนักงานพร้อมรถพร้อมแล้วถ้าลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาเนี่ยทางพี่เอกเนี่ย
ดีครับ อืม ครับ
ส่งรถให้ลูกค้ายังไงอะครับ มี condition อะไรยังไงบ้าง
อืม
ปกติผมพูดถึงเรื่องของตัวรายละเอียดรถยนต์ก่อนละกันนะครับ
อืมอืม
ครับ
ตัวรายละเอียดรถยนต์เนี่ยของเราเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยรถที่เราจะส่งมอบให้นะครับในการให้บริการภายใต้แบรนด์
ครับ
Hertz เนี่ยจะเป็นรถที่ใช้ไม่เกิน
ครับ
สาม ปี
สามปี
อ่าสามปี
นะครับเลขไมล์ไม่เกินแสนโล
หนึ่งแสนกิ
แสนโล
นะครับแล้วก็
โลเมตร
แล้วก็การเลือกรถยนต์ที่มาให้บริการนะครับ
ครับ
เราจะเลือกในเรื่องของตัวรุ่นนะครับปกติผมพูดถึงตัวตัวรุ่นก่อน
ครับ
นะครับในตัว Hertz เนี่ยเรามีรถให้บริการในแทบทุกหลาย ๆ รุ่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อ่าครับครับ
ซี ซี หรือประเภทในการใช้งาน
อ่า
ครับผม
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับรถทุกคันที่เราเลือกเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยที่เพียงพอสำหรับลูกค้า
อืม อืม
ครับผม
นะครับเราไม่ได้ซื้อรถตัวถูกสุดเสมอ เราจะซื้อรถที่บนมาตรฐานของรถที่มีความปลอดภัยสูง
การจัดส่งรถอะครับที่เมื่อกี้ถามไป
นะครับ การจัดส่งรถนะครับปัจจุบันเนี่ย Hertz เนี่ยในประเทศไทยนะครับเรามีให้บริการทั้งหมดอยู่ สิบเจ็ด location ทั่วประเทศ ในทุก location เนี่ยเรามีมาตรฐานเดียวกัน ก็คือว่าภายในรัศมี สิบห้า กิโลเมตรเนี่ยเราส่งให้ฟรี แต่ถ้าสมมติเกินกว่า สิบห้า กิโลเมตรนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยินดีส่งนะครับแต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มกิโลเมตรละ สิบ บาท
อ่าฮะคราวนี้เนี่ยตัวรถการจัดส่งอะไรเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับครับ
วนกลับมาเนี่ยในเรื่องของบริการของทาง เจ็ดสองสี่ เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ครับ มุมของบริการเจ็ดสองสี่นะครับลูกค้าที่ซื้อประกันภัยประเภทหนึ่งกับเรานะครับก็จะได้รับบริการในส่วนของอ่าบริการช่วยเหลือรถฉุกเฉิน ตรงเนี้ย
Roadside Service นั่นเอง
ใช่รวมถึงบริการอ่ามีรถใช้ระหว่างซ่อม
ครับผม
อ่าทั้งสองบริการนี้เรากำลังพยายามเสริมเข้าไปเป็นบริการของสำหรับลูกค้าเราประเภทหนึ่ง
เบอร์ติดต่อของทางเบอร์อ่าช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ อ่าถ้าบริการมีมีสมมุติลูกค้าของเรามีเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก นะครับ หก สอง เจ็ด สามนะครับ
ครับผม
อีกครั้งหนึ่งไหม ศูนย์สอง
อ่าได้
ครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง เจ็ด สาม หรือว่าขึ้นมาด้านล่างนี้เลยก็ได้นะครับอ่า
ด้านล่างนี้อ่าฮะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อ่าฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกผู้บริหารของทาง Hertz Thailand ที่มารีวิวและมาให้ข้อมูลในเรื่องของคุณภาพ
ครับครับ อืม
ในการทำงานและการเตรียมรถให้
ยินดีครับ
อืม
กับลูกค้าทุกๆท่าน ยังไงขอบพระคุณคร
ครับ
ขอบคุณนะครับทั้ง
ับ
ขอบคุณ
สองท่านครับ
สวัสดีคร
คุณเอกด้วยนะครับขอั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
บคุณนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่โบกับ partner ของเราในเรื่องของการให้บริการ
ครับ
Premium Roadside Assistance
โหพูดได้คำเดียวเลยครับพี่ตีลูกค้าเราต้องประทับใจแน่นอนครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ คราวนี้เนี่ยถ้าผมอ่ะต้องการเป็นลูกค้าในการซื้อประกันภัยออนไลน์จากทาง เจ็ดสองสี่เนี่ยผมต้องทำยังไงบ้างพี่
ครับ ง่ายมากเลยครับพี่ตีเราไปดูขั้นตอนในการซื้อประกันภัยออนไลน์บนเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ กันเลยครับการซื้อประกันรถยนต์บนมือถือเพียง สี่ step ง่ายๆครับ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช พร้อมเลือกรถรุ่นปีที่ท่านต้องการเช็คเบี้ยประกันภัยนะครับ สอง ทำการเปรียบเทียบเบี้ยประกันบนหน้าเว็บได้ทันทีนะครับ สาม หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลและก็ชำระเงินบนออนไลน์ได้เลยนะครับ สี่ ท่านจะได้รับกรมธรรม์บนออนไลน์พร้อมได้รับความคุ้มครองทันทีครับสุดยอดจริงๆครับกับบริการจัดเต็มสำหรับ Premium Roadside Assistance ที่รวบรวมทุก partner ในบริการชั้นนำเข้าด้วยกันบริการพิเศษพิเศษแบบนี้ครับมีให้สำหรับลูกค้าประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งของ เจ็ดสองสี่ เท่านั้นนะครับวันนี้ผมและพี่ตีขอตัวลาไปก่อน
ครับผม เจ็ดสองสี่ Market และ Wecanfix ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ